สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ อังคาร 25 สิงหาคมครับ 2563 21:20 น.ครับ แฮชแท็ก อันดับหนึ่งขึ้นมาตอนนี้หนูรู้ หนูมันเลว หนูรู้หนูมันเลวนะครับ ก็ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ อันดับ2 Royal Marketplace อันดับ3นกสินใจอันดับ4เพื่อไทยนะครับ เรามาดู หนูรู้หนูมันเลวหน่อยครับ ติดอันดับนะครับหนูรู้หนูมันเลวเนี่ยก็เป็นแฮชแท็ก ที่จะเป็นการชุมนุมใหญ่อีกครั้งนะครับของนักเรียน ในวันที่ 5 กันยายนนะครับ เขาบอกว่ามี 24 โรงเรียนนะครับ 24 โรงเรียน มาดูนี่ครับนักเรียนเลวนี่ฮะ bad student นี่ฮะ Twitter เรียนเลวผู้ติดตามนะครับกลุ่มนักเรียนเลว มีคนติดตาม 590,033 คนนะครับ 33 ท่านนะฮะ ก็นักเรียนเลวมาดูนะครับเขาจะมีการชุมนุม 5 กันยา แบบเบิ่มๆนะครับ 24 โรงเรียนมีอะไรบ้างนะฮะมาดู ในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีซาร่าวิทยาไม่เอาเผด็จการ กรุงเทพนะครับ นราธิวาสเด็กนทขอมีจุดยืนนราธิวาสนะครับแฮชแท็ก แล้วก็ม่วงเขียวไม่เคี้ยวสลิมนะครับม่วงเขียวไม่เคี้ยวสลิม แล้วก็มีโรงเรียน วังจะพังเผด็จการนะครับโรงเรียนวังจะพังเผด็จการจากกรุงเทพนะครับ จากสงขลา พระสุวิทย์สิทธิประชาธิปไตยนะครับสงขลา อันนี้สุรศักดิ์มนตรีปลดแอกนะครับสุรศักดิ์มนตรีปลดแอกนะครับอันนี้เป็น6โรงเรียน แรกนะครับมากันแบบเบิ่มๆนะครับมากันแบบเบิ่มๆมาดูอีก6ครับมาดูอีก6บร.ไม่ง้อเผด็จการนะครับ Your voice is louder than you think นะครับ เสียงของคุณดัง กว่าความคิดสิ่งที่คุณคิดนะครับ มาดูอันนี้ก็มีสวนกุหลาบครับกรุงเทพครับสวนกุหลาบไม่เอาเผด็จการนะครับสวนกุหลาบไม่เอาเผด็จการรว ไม่ขอเผด็จการกรุงเทพเหมือนกันครับ แล้วก็มีชนราช <coughs> ชลบุรีนะครับ กลุ่มซีที่เป็นกลุ่มเมล็ดพันธุ์ของนักเรียน เพื่อความก้าวหน้านะครับเพื่อความก้าวหน้าอันนี้บอดินไม่อินเผด็จการนะครับก็เป็น12แล้วนะครับเป็น12ละ มาดูอีก6ครับที่ไหนบ้างนะครับ ก็มีกฐินณรงค์เพื่อประชาธิปไตยนะครับที่ระยองครับ กฐินณรงค์เพื่อประชาธิปไตยระยองนะครับ แล้วก็มีพระนครศรีอยุธยาสตรีจอมไม่ทนเผด็จการ พระนครศรีอยุธยาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเกียมพัฒนา ประชาธิปไตยครับ กรุงเทพนะฮะ แล้วก็มีหอวัง Movement กรุงเทพครับโรงเรียนหอวังนะครับ โรงเรียนวัดลาดบพิตรโรงเรียนวัดลาดบพิตรนะฮะโรงเรียนราชบพิตรไม่ใช่โรงเรียนวัดโรงเรียนราชบพิตร พิชิตเผด็จการกรุงเทพนะครับ แล้วก็สวนนนดีเบต นะครับก็เป็น18โรงเรียนละ18โรงเรียนนะครับ มาดูฟรีบดินทร์2นะครับกรุงเทพนะครับ วันนี้มีแสนโย ไม่โอเผด็จการนะครับแสนโยไม่โอเผด็จการกรุงเทพเหมือนกันครับ กระดุมใหญ่ กระดุมใหญ่จะไฟเผด็จการนะครับ ใจกลางกรุงเก่าไม่เอาเผด็จการอันนี้พี่พระนครศรีอยุธยาครับแล้วก็มีกลางกราฟ กรุงเทพมหานครแล้วก็มีสวที่อยู่ข้างประชาธิปไตยอันนี้น่าจะเป็น สตรีวิทย์นะครับทั้งหมดก็คือ24โรงเรียนนะครับนี่ฮะดันแฮชแท็กขึ้นมาอันดับหนึ่งนะครับ พบกันเร็วๆนี้มาดูที่นักเรียนที่ตอบกลับไปหน่อยครับคนรีทวิตไป 13,000 นะครับ 13,000 นะครับโอ้โหดูจากตัวหนังสือดีไซน์บอกสวยมากนี่ครับ เป็นกำลังใจให้รอชมผลงานนะครับเจอกันทุกคน ปังสุดสุรศักดิ์มนตรีส่งเข้าประกวด นี่ครับ แล้วก็เราไปดูรายอื่นๆกันนะครับนี่ฮะ นักเรียนเลวนะครับมาแบบเบิ่มๆนะครับ ฟรีกฐินนรงค์ฟรีกฐินนรงค์นี่คือที่ไหนระยองครับ เป็นโรงเรียนระยองวิทย์ไม่เอาเผด็จการโรงเรียนระยองนะครับที่ระยองนะครับ ที่ระยองฟรีกฐินนรงค์มาแบบเบิ่มๆและเขาใช้แฮชแท็กในการชุมนุมในครั้งนี้24โรงเรียนก็คือ หนูรู้หนูมันเลว <coughs> นะครับ อันนี้พบกันแน่นอนนะครับ อันนี้เปิดตัวชนราษฎร์ที่ไหน ชนราษฎร์ก็คือ เป็นโรงเรียนในจังหวัดเดี๋ยวนะครับผมอ่านหน่อย กลุ่มความเคลื่อนไหวทางสังคมโดยนักเรียนชนกัญญานุกูลและนักเรียนชนราษฎร์บำรุงราษฎรบำรุงนะครับ นี่ฮะ นี่ครับชุมนุมครับอันนี้ชุมนุม ผ่านทวิตเตอร์แฮชแท็กนี้ครับหนูรู้หนูมันเลว ครับอันนี้ก็ติดอันดับนะครับมาดูแบบล่าสุดกันหน่อยครับ ล่าสุด กำลัง <coughs> แรงขึ้นมานะครับ กำลังแรงขึ้นมา ก็สรุปนะครับก็วันที่5กันยายน วันนี้5กันยายนเป็นวันอะไร วันที่ 5 กันยายนนะครับ วันที่ 5 กันยายนเป็นวันเสาร์ครับ ก็จะมีการชุมนุมใหญ่แต่เขาก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าจะเป็น ยังไงนะครับจะไปชุมนุมกันตรงไหน แค่บอก 5 กันยายนนะครับ พบกับการชุมนุมครั้งใหญ่ของนักเรียน 5 กันยายนมาแบบเบิ่มๆ 24 โรงเรียน พร้อมกันนะครับ ก็ มีทั้งภาคใต้นะครับ ผมเห็นนี่ก็มีภาคใต้นะ นั่นแหละถ้าภาคใต้ก็มีนราธิวาสสงขลานะครับ แล้วก็มีภาคตะวันออกก็มีชลบุรีนะครับ แล้ว ก็มีระยองด้วย ภาคกลางก็มีพระนครศรีอยุธยา <coughs> นนทบุรีกรุงเทพ นะครับ นะครับก็ต้องติดตามกันครับนี่คือ กลุ่ม Bad Student นะครับกลุ่มนักเรียนที่ไป เป่านกหวีด หน้ากระทรวงศึกษาธิการเพื่อ แสดงสัญลักษณ์แฟลชม๊อบประชาธิปไตยให้กับ กระทรวงศึกษาธิการเห็นครับนะครับ แล้วก็ไปเป่านกหวีด ไล่รัฐมนตรี ณัฐพงษ์ เอ๊ะใช่ไหมณัฐพลทีปสุวรรณนะครับรัฐมนตรีศึกษาธิการ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ครับ ก็บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์การเมืองและแฟลชม๊อบประชาธิปไตยของนักเรียน กลุ่มนักเรียนเลวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพ